โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่ผมมีช่องใหม่ด้วยนะ ชื่อว่านายอีซี่อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ทุกคนจำ week 5กันได้ไหม พอพูดถึงก็ต้องร้องโห เลยเพราะว่ามันนานมาก week 5เนี่ย ปล่อยครั้งแรกวันที่ 20 มกราคม 2021 ในธีมคริสต์มาส มีชื่ออ่านว่า Red Snow หิมะสีเลือด แต่มันเลยคริสต์มาสไปแล้วนี่นา ก็เพราะว่าใน week ที่ 4 เนี่ย มันดันปล่อยมาปลายเดือนธันวา week ก็เลยมันชนกัน ก็เลยคริสต์มาสเนี่ยมาทีหลังเลยจ้า ความสำคัญใน week 5เนี่ย เราจะเห็นพ่อตากับแม่ยายนั่งบนโซฟา และพ่อตาเนี่ยเอาปืนจี้ซานต้าอยู่ แต่ก็ยังไม่ปังเท่ากับเลมอนดีมอนที่ปรากฏตัวมาพร้อมกับหัวผู้หญิงดำๆคล้ายกับ Girlfriend ที่อยู่บนยอดต้นคริสต์มาสชวนให้กับความหลอนไปอีกแบบหนึ่ง ความจริงด่านนี้เนี่ย พวกเราเกือบจะไม่ได้เล่นแล้วครับ เพราะว่ามี week 5ที่แท้จริงทุกก่อนหน้านี้อีก สังเกตจาก concept art เราจะเห็นว่า Boyfriend เนี่ยกำลังแรปกับใครสักคนอยู่ แล้วก็มีคำอธิบายกำกับว่า ถ้าเกิดว่าเราชนะเนี่ยจะขึ้นลิฟต์ต่อ ถ้าแพ้เนี่ยก็จะลงไปข้างล่าง มันกำลังจะบอกใบ้ว่าใน week ที่ 5 เนี่ย Boyfriend ได้แรปสู้กับตัวละครอีกหลายคน หรือว่าจะเป็นตัวละครหลาย ๆ ตัวที่ยืนมองจากข้างบนก็เป็นได้ แต่ด้วยเวลาที่กระชั้นชิดเนี่ย ถ้ารอให้ตัวละครทุกตัวมีเพลงเป็นของตัวเองเนี่ย กว่าจะครบทุกตัวเนี่ยคงไม่ใช่ week 5ละ แต่เป็น month 5แทน ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกคนโฟกัสกับรูปนี้ครับ เป็นไง เขาเขียนว่า โลลัส แล้วโลลัสมันเป็นใครอะ่ะ ใน week ที่ 5 เนี่ยไม่เห็นจะเจอเลย ตอนแรกสุดเนี่ย คนสร้างตัวละครโลลัสเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าสฟิลได้ไปตกลงกับ Evil SK8R ซึ่งขอเรียกสั้นๆว่า Evil SK นะครับ ซึ่งเขาเป็นคนวาดฉากในเกมนี่แหละ ก็เลยไปขอว่า เออ Evil SK ในด่านที่ 5 เนี่ย ขอมีตัวละครโลลัสหน่อยนะ แล้วก็ช่วยทำประมาณแบบว่าช่วยโปรโมทหน่อย จะช่วยขายของอะแบบขายของอะไรอย่างเงี้ย Evil SK ก็ตอบว่าจัดไป แต่ไม่รู้อีท่าไหนครับ Phantom Arcade เนี่ย คนทำแอนิเมชันเนี่ย ได้ตัดฉาก background อันนี้ออกไป แล้วก็ตัวละคร Newgrounds หลายตัวก็มายืนมองจากข้างบนแทนที่โลลัสก็เลยหายไปเลยอ้อแล้วก็ไอเลมอนดีมอนหัวมะนาวเนี่ยบัสเซตเนี่ย เป็นคนให้เสียงเลมอนดีมอนแล้วก็เป็นคนแต่งเพลงใน week ที่ 5 ด้วยนะ ไม่ใช่คาวายสไปร์นะครับทุกคน อ้าว แล้วแผนที่วางไว้ว่าจะมีการโปรโมตตัวละครโลลัสล่ะ แถมเขาต้องการโปรโมตตัวโลลัสเพื่อที่จะโปรโมทเกม Newgrounds ของเขาในอนาคตด้วยที่มีชื่อว่า Lolas in the Outskirts ปัจจุบันก็เงียบกริบ ก็พอมีขยับบ้างวิงวิงสงสารสฟิลก็จบกันไปแล้วนะครับ กับความลับใน week ที่ 5 <laughs> เกือบจะได้เล่นแบบ original แล้วสินะ มันก็ไม่มีให้เล่นแล้วนะ หรือถ้ามันแอบปล่อยมาลับๆ ก็น่าสนใจเหมือนกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye